ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้ก็มา ทำหน้าที่แทนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเราก็ไป เอาสับปะรดตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ นี่ก็ช่วงสายๆแดดก็ออกแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้ ก็ เอาแม่วาสนามา แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บขยะอะไรแล้วเหลือแต่พี่นาตยานะคะ ก็เก็บให้แล้วนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาน้ำให้แม่วาสนากิน แล้วก็พี่นาตยากิน <laughs> ยืนเฮ็ดอหย่างสินี่พี่นาตยา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแม่ FC ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะงาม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 ของามงาม สวัสดีค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ช่วงสายๆ ก็เดี๋ยวเอาน้ำให้พี่นาตยากินอาบน้ำให้เขากินเสร็จแล้วก็จะเขาไปไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเอาไปไว้ข้างในไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็ยังไม่ได้ ทำที่ผูกให้นะคะ ที่ว่าเขาทำขาดตอนนั้นนะคะ เราก็ต้องเอาไปผูกไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ ก็เป็น แบบว่า เย็นแค่ตอนช่วงดึกๆนะคะ อุ๊ย บิ๊กซีมานอนอะไรตรงนี้ ฮะ มานอนยังบางนี่ล่ะ บิ๊กซี นี่นะคะคุณแม่วาสนาเรา เดี๋ยวเราจะ เอาน้ำให้เขากินก่อนเขาจะกินน้ำไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  มากินน้ำเร็วเร็ว อาบน้ำให้เขา เย็นเย็นเย็นตัวสบายตัวนะคะ อาบทางนี้มองไม่เห็นแบบมาอยู่ทางนี้ก่อน มาทางนี้แล้ว เอาใส่งวงให้เขา ตักกินเองนะคะ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่วาสนาเรากินน้ำเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้แม่วาสนากินก่อนแล้วก็ จะเอาไปให้พี่นาตยากินนะคะ คุณพ่อไม่อยู่ก็ต้องทำแทนคุณพ่อแบบนี้ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ว่าคุณพ่อไปตั้งแต่เช้าๆนะคะ กว่าจะกลับมาก็เย็นนะคะ บ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามนะคะ บางวันก็กลับมาถึงบ้านเกือบ4 โมงเย็นเลยนะคะ ว่าอยู่ไกลนะคะ น้ำก็เริ่มจะไม่ไหลแล้ว ถ้าคุณพ่อไม่อยู่นี่ <laughs> จะไม่กล้าเอาไปกินน้ำตรงที่ว่าไปกินประจำประจำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> จะเกิดอันตรายนะคะ เดี๋ยวแบบว่า ถ้าเขาแบบพูดไม่ฟังหรือเขาตกใจอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะ วิ่งหนีนะคะ เอ๊ะ มาหาอย่างฮะ มาหาแม่วาสนาเหรอ น้ำก็เริ่มจะไม่ไหลแล้ว ล้างหน้าให้ก่อนล้างหน้าให้ก่อนมึง ตื่นเช้าขึ้นมาท่านล้างหน้าเลย เขาไม่ยอมให้ฉีดน้ำให้นะคะ ตัวใหญ่ตัวหนามากเลยนะคะแม่วาสนาเรา บาย อิ่มยังอิ่มยัง อิ่มแล้วสิไปแล้วเด้ โอ้ยน้ำไม่ไหลแล้วนะคะ ดูน้ำ <laughs> น้ำเริ่มจะไม่ไหลแล้ว เดี๋ยวว่าแม่วาสนาก็จะไม่กินแล้วนะคะ ถ้าน้ำไม่ไหล มาเร็ว มาเร็ว เอาเนี่ยตักเอาเร็ว ไม่กินแล้วแม่วาสนา น้ำไม่ไหลแล้วเขาไปแล้ว ไป เดี๋ยวเราค่อยเอามาให้พี่นาตยากินก็ได้นะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักนึงก่อน เดี๋ยวเอาเขาไปผูกก่อนนะคะ เราจะเปิดน้ำใส่ถังไว้ให้เขา พี่นาตยา ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อาจจะถ่ายไม่ถึง10 นาทีนะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ ไปเอา พี่นาตยาไปผูกนะคะ ไว้ที่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ร้อนแล้วนะคะ ก็จะรออีกสักพักนึงนะคะ ให้น้ำไหลแรงกว่านี้นะคะ ก็จะเอา น้ำให้พี่นาตยากินนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ